เรื่องนี้กันหน่อยนะครับคุณผู้ชมนั่นก็คือก๊าซหัวเราะนะครับที่เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ยังคงลงพื้นที่ในการตามจับกลุ่มอย่างต่อเนื่องส่วนใหญ่แล้วนะครับก๊าซหัวเราะเนี่ยก็จะมีการลักลอบจำหน่ายในย่านแหล่งท่องเที่ยวนะครับอย่างเช่นที่บริเวณถนนข้าวสารและก็รวมไปถึงเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีที่เรานำเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้สำหรับกรณีนี้นะครับกรมศุลกากรได้มีการเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบสินค้านำเข้าผิดกฎหมายโดยสามารถจับกุมก๊าซหัวเราะซึ่งเป็นสินค้าละเมิดเครื่องหมายการค้าและเฮโรอีนมูลค่ากว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าล้านบาทเลยทีเดียวครับ อย่างก่อนหน้านี้ที่เรานำเสนอข่าวกันไปนะครับคุณผู้ชมโอ้โหก๊าซหัวเราะเนี่ยนะครับคือต้องบอกว่ามีหลายคอมเมนต์ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปแล้วก็แสดงความคิดเห็นทำนองว่าไม่รู้จักก๊าซหัวเราะหรือบางคนก็จะถามว่าก๊าซหัวเราะคืออะไรนี่นะครับก๊าซหัวเราะหรือภาษาอังกฤษก็คือ
อืม
laughing gas นะครับมีชื่อเรียกในทางวิทยาศาสตร์นั่นก็คือไนตรัสออกไซด์เป็นแก๊สที่ไม่ติดไฟไม่มีสีแต่ว่าอาจจะมีการปรุงแต่งให้มีกลิ่นหอมและรสชาติหวานเล็กน้อยนั่นเองครับคือถ้านำไปใช้ในด้านการแพทย์
อืม
และทันตกรรมอย่างเช่นการทำฟันเนี่ยก็จะมีฤทธิ์ทำให้เกิดอาการชา
อืม
และสามารถระงับอาการปวดได้หรือใช้ในด้านอุตสาหกรรมอาหารก็ได้เช่นเดียวกันแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยนะครับมีกลุ่มคนที่นำเอาก๊าซหัวเราะไปใช้ผิดวัตถุประสงค์อย่างการสูดดมให้เกิดอาการมึนเมาเพื่อความบันเทิงนี่เลยครับช่วงหลังๆมาเนี่ยนำเอาไนตรัสออกไซด์ไปใช้ผิดวัตถุประสงค์นะครับโดยเฉพาะอย่างที่บอกกันไปก็คือย่านที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติบางทีก็เข้ามาซื้อสำหรับก๊าซหัวเราะดังกล่าวนี้นั่นเองครับแล้วก็ในเคสนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ได้มีการจับกุมเพราะว่าพอไปตรวจสอบสินค้านำเข้าต้นทางขนมาจากจีนใช่ไหมครับสำแดงเป็นสินค้าเบ็ดเตล็ดเนี่ยฮะด้วยความที่มันเป็นสินค้าเบ็ดเตล็ดมันก็ค่อนข้างยิบย่อยนะครับมันก็มีก๊าซหัวเราะเนี่ยแฝงเข้ามาในสินค้าเบ็ดเตล็ดดังกล่าวด้วยนั่นเองครับพาคุณผู้ชมไปกันที่สำนักงานศุลกากรท่าเรือกรุงเทพนะครับทางกรมศุลนำโดยนายพันทองลอยกุลนันท์อธิบดีกรมศุลกากรโดยมีนางสาวสุนทรียาทวิชาประสิทธิ์รองอธิบดีกรมศุลกากรพร้อมด้วยนายอาวุธวงศ์สวัสดิ์รองอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญานายแถมศิลป์ศรีบางพลีน้อยรองผู้อำนวยการท่าเรือกรุงเทพการท่าเรือแห่งประเทศไทยร่วมกันแถลงข่าวผลการปราบปรามการนำเข้าสินค้าก๊าซไนตรัสออกไซด์หรือก๊าซหัวเราะนี่นะครับสินค้าละเมิดเครื่องหมายการค้าและเฮโรอีนมูลค่ารวมกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าล้านบาทเลยทีเดียวนั่นเองครับ
อืม
สำหรับเรื่องนี้ท่านอธิบดีกรมศุลกากรท่านเปิดเผยนะครับว่าทางกรมศุลเนี่ยให้ความสำคัญในการปกป้องสังคมโดยได้เพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบควบคุมสินค้าที่มีความเสี่ยงในการทำผิดกฎหมายนะครับและก่อให้เกิดการค้าที่ไม่เป็นธรรมและปรับเปลี่ยนระบบการตรวจสอบสินค้าให้ทันสมัยเป็นสากลมากขึ้นเพื่อควบคุมการนำเข้าสินค้าผิดกฎหมายโดยไม่สร้างภาระให้แก่ผู้ประกอบการสุจริตระหว่างเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับซึ่งทางกรมศุลกากรโดยสำนักงานศุลกากรท่าเรือกรุงเทพได้มีการไปตรวจสอบสินค้านำเข้าต้นทางมาจากจีนสำแดงสินค้าเป็นสินค้าประเภทเบ็ดเตล็ดนะครับซึ่งพบว่ามีสินค้าบางส่วนที่ไม่ได้สำแดงในใบขนสินค้าและก็ยังพบว่าเป็นสินค้าละเมิดเครื่องหมายการค้าจำนวนกว่า
อืม
หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ชิ้นมูลค่าความเสียหายทางเศรษฐกิจกว่า ห้าสิบห้า ล้านบาทเข้าข่ายเป็นสินค้าต้องห้ามนำเข้านั่นเองครับคืออย่างที่เห็นเลยมีสินค้าเบ็ดเตล็ดเยอะแยะมากมายนอกเหนือจากก๊าซหัวเราะแล้วมันก็ยังมีสินค้าที่ละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาเรียกง่ายๆก็คือเป็นของก๊อปปี้หรือว่าของปลอมของลอกเลียนแบบเหล่านี้เป็นต้นนั่นเองครับก็มีกระเป๋าหรูมีรองเท้านะครับแล้วก็มี gift shop มีสินค้าเบ็ดเตล็ดเยอะแยะมากมาย นอกจากนี้นะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาเนี่ย เจ้าหน้าที่ได้มีการตรวจสอบสินค้านำเข้าจากประเทศจีนไปพบก๊าซหัวเราะจำนวน สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ ชิ้นมูลค่ากว่า สี่สิบสี่ ล้านบาทนะครับไม่ได้สำแดงมาในใบขนสินค้าโดยก๊าซดังกล่าวเนี่ยเป็นยาที่ใช้ตามโรงพยาบาลสำหรับดมให้สลบก่อนผ่าตัดหรือถอนฟันอย่างที่บอกเลยนะครับเพื่อลดอาการปวดก็คือใช้ในทางการแพทย์และทันตกรรมออกฤทธิ์แล้วก็หมดฤทธิ์เร็วหากสูดดมเข้าไปมากก็จะทำให้เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนมึนงงและหมดสติได้หรือถ้าใช้ต่อเนื่องเป็นเวลานานอาจทำให้เส้นประสาทส่วนปลายเสื่อมเหน็บชาเกิดขึ้นที่บริเวณนิ้วมือหรือนิ้วเท้าซึ่งอาจถึงขั้นเสียชีวิตเลยทีเดียวครับ ขณะที่เมื่อวานนี้นะครับวันที่สองพฤศจิกายนเนี่ยทางกรมศุลโดยสำนักงานศุลกากรหนองคายตรวจพบยาเฮโรอีนจำนวน ยี่สิบ กิโลกรัมที่บริเวณด่านพรมแดนหนองคายช่วงสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับซุกซ่อนในกระเป๋าเดินทางของหญิงสาวชาวไทยจำนวนสองรายมูลค่ากว่า หกสิบ ล้านบาทนั่นเองครับ
พี่น้องสื่อมวลชนครับก็คุ้นหน้าคุ้นตาทั้งนั้นก็ผมก็กลับมาใหม่นะ ก็ วันนี้เป็นการแถลงข่าวการจับกุมในเคสที่ น่าสนใจเลยเชิญสื่อมวลชนมาก็คือไอ้แก๊สหัวเราะเนี่ยก๊าซ ไนตรัสออกไซด์เนี่ยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันใช้ทางการแพทย์แต่ปัจจุบันมาใช้ในในเชิงสันทนาการ เอามาดมเพื่อให้เคลิบเคลิ้มให้มีความสุขก็ขายกันตามผับบาร์พังงานข้าวสารแล้วก็ผมก็ search ดูก็เป็นที่นิยมในต่างประเทศด้วยแต่เป็นอันตรายต่อระบบประสาทแล้วก็อันตรายถึงชีวิตถ้า เสพมากไปแต่ยิ่งไม่มันก็ไม่ควรเสพเลยดีวันนี้มีแก๊สหัวเราะมีอีกอย่างก็คือสินค้าละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาก็เป็น ของที่มีลิขสิทธิ์ต่างๆรวมถึงบางอย่างมีมอกด้วย ก็เป็นจำนวนมากอยู่ไอ้แก๊สหัวเราะนี้ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย กระบอก สินค้าละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ชิ้นแล้วก็ยังมีเฮโรอีนซึ่งเพิ่งจับเมื่อวานเอง ยี่สิบ กิโล ก็ทั้งหมดเนี่ยเป็นจริงเป็นนโยบายรัฐบาล แล้วก็เป็น สิ่งที่กรมศุลกากรเนี่ยตระหนักแล้วก็ให้ความสำคัญนะ พอผมมาเป็นทิบดีก็มอบนโยบายไปแล้วเรื่องสินค้าที่มันเป็นอันตรายต่อสังคม เยาวชนและก็ประชาชนของเรา คือเราต้องทำการเข้มงวดกวดขัน แต่อย่างไรก็ตามต้องไม่ไปกระทบกับผู้ทำการค้าที่เขาสุจริตอันนี้สำคัญผมได้ให้ปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานเพราะว่าถ้าเราไปตรวจรื้อทุกตู้แล้วทำให้คนที่เขาค้าขายสุจริตเขาลำบากเดือดร้อนอันนี้ก็ต้องเราต้องทำยังไงก็ได้ให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็มีประสิทธิผลมากขึ้นอันนี้เป็นนโยบายที่ผมมาตั้งแต่วันแรกก็มอบให้เจ้าที่ทุกคนแล้วก็มีการจับกุม ก็คือรื้อตู้ก็ต้องดูว่ามันมีความเสี่ยงมาจากประเทศที่มีความเสี่ยงเขาสำแดงมาเป็นอย่างไรไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่จากการสุ่มตรวจแต่ว่าเป็นข้อมูลที่เราวิเคราะห์แล้วแล้วก็เจอว่ามีทั้งสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์แล้วก็มีทั้ง ไอ้สินไอ้แก๊สไนตรัสออกไซด์เนี่ยแก๊สหัวเราะเนี่ยเข้ามา ก็ก็ ดีใจที่ สินค้าเหล่านี้ไม่หลุดรอดไปสู่ตลาดแล้วก็เป็นอันตรายต่อสังคมนะครับก็ในส่วนของสินค้าละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยผมก็คุยกับกรมทรัพย์สินทางปัญญามาโดยตลอดก็ประเทศไทยเนี่ยอยู่ใน watch list เราต้องให้ความสำคัญอย่างนี้ไม่นั้นอเมริกาเขาก็จะ เหมือนกับ ขึ้นภาษีเราแล้วก็แล้วก็เหมือนกับไม่สินค้าที่เราส่งออกไปเนี่ยมันก็มันก็จะติดเหมือนกันก็อันนี้เป็นเรื่องความตกลงระหว่างประเทศซึ่งผมเข้าใจว่าอยู่ใน Quick Big Win ของกระทรวงพาณิชย์ด้วยในการปราบปรามสินค้าละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา ก็ผมก็น่าจะครอบคลุมแล้ววันนี้ก็มีทรัพย์สินละเมิดทรัพย์สินทางปัญญามีแก๊สหัวเราะแล้วก็มีเฮโรอีน ก็มูลค่ารวมแล้วเกือบหนึ่งร้อยหกสิบล้านบาทเป็นหนักที่เฮโรอีนเนี่ย ผมก็ search ดูก็คือราคาตลาดอยู่ประมาณกิโลละสามล้านก็ยี่สิบโลก็หกสิบล้านละไอ้ก๊าซหัวเราะเนี่ยคำนวณมูลค่าความเสียหายมาจากลูกโป่งเนี่ยแก๊สถังหนึ่งเนี่ยมันหนักห้าโล โชคดีมันไม่ติดไฟนะอ่าก็ก็ไม่นั้นต้องกันกลัวมันระเบิด อันนี้มี สองพันเจ็ดร้อย กระบอกมูลค่าสี่สิบกว่าล้าน แล้วก็สินค้าละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยเป็นมูลค่าความเสียหายทางเศรษฐกิจที่คิดนำภาพรวมก็ประมาณห้าสิบกว่าล้านรวมแล้วเกือบเกือบหนึ่งร้อยหกสิบล้านในวันนี้ ก็เรียนว่าเราทำมาตลอดนะแต่เราไม่ค่อยได้ออกข่าวในช่วงหลังยิ่ง ปีที่ผ่านมาเนี่ยกรมศุลกากรจับสินค้า ที่ผิดกฎหมายเนี่ย เอาเฉพาะที่ไม่มีใบอนุญาตทั้งอย.ทั้งมก.เนี่ย สิบจุดห้า ล้านชิ้น ปัจจุบันยังกองต้องทยอยทำลายบุหรี่ไฟฟ้าอีกล้านห้าแสนชิ้นถ้าจับไม่ไม่หมด มันไม่มีไม่มีหมดจับยังไงก็ยังมีความเมื่อไหร่ก็ตามที่มีดีมานด์มีความต้องการของตลาดเนี่ยมันก็มีคนพร้อมที่จะเสี่ยงแล้วก็นำเข้ามานะครับวันนี้ก็วันนี้อันนี้ตัวที่เราไม่เห็นบ่อยนะคือไอ้ก๊าซหัวเราะเนี่ยซึ่งซึ่งจริงแล้ว ผมว่าเป็นอันตรายกับเยาวชนมากเลยเพราะว่าจริงคนคิดว่ามันปลอดภัยเพราะมันใช้ในร้านทำฟันใช้ในทางการแพทย์ แต่ใช้มากๆแล้วมันทำให้ ประสาทเสื่อม เป็นอันตรายต่อชีวิตได้เพราะมันกดประสาทนะครับไม่ทราบ พี่ๆท่านใดมีคำถามอะไรไหม คือผมพยายามปรับรูปแบบให้เป็นกันเองไม่ได้เป็น formal มาแถลงอันนี้เหมือนเหมือนมาพูดคุยกันถามผมว่าเอ้ยอันนี้มาจากไหนอันยาเสพติดมาจากลาวมาทางสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่งข้ามมาทางหนองคาย เป็น สุภาพสตรีชาวไทยสองท่านแยกกันแต่สอบแล้วรู้จักกัน ก็ที่เอามาแถลงวันนี้เพราะว่าปริมาณเยอะยี่สิบโลปกติเราจะเห็นแบบก็ก็ลักลอบขนกันก็ห้าร้อยกรัมสามร้อยกรัมเพื่อที่มัน ง่ายต่อการเล็ดลอดแต่นี้ก็มาเยอะแล้วก็ถูกจับได้เมื่อวานนี้ตอนเย็น ส่วนก๊าซหัวเราะนี่ก็มาจากทางแล้วก็ของละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาก็มาจากประเทศจีนตอนใต้ ก็ก็ อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นโปรไฟล์ที่มีความเสี่ยงนิดนึงในเรื่องของของท่าที่มาอันนี้ผมขอเป็นความลับนิดนึงเดี๋ยวเขาไปเปลี่ยนวิธีการเปลี่ยนเราก็จับไม่ได้อีกนะครับ ไม่ทราบมีพี่ๆท่านใดมีคำถามไหมถ้าไม่มีเดี๋ยวผมพาดูสินค้า